12 นาทีแรกหลังเสียชีวิตวิญญาณจะไปไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อพอสมควรเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณตายแล้วเราไปไหนได้เกิดต่อหรือเปล่าจะไปนรกหรือสวรรค์กันแน่เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรู้คำตอบและเราก็มีสิ่งที่จะให้คำตอบได้จากเรื่องต่อไปนี้จะจริงเท็จแค่ไหนก็ขอให้เราพิจารณาเอาก่อนที่เราจะเชื่อละกันลองมาดูว่าชีวิตหลังตายเรานั้นเป็นอย่างไร เคยสงสัยไหมมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไมทำไมถึงต้องเกิดหลายคนเกิดมามีความฝันอยากเรียนที่ดีๆอยากทำงานดีๆอยากมีเงินเยอะๆมีรถขับมีบ้านหลังใหญ่ๆมีแฟนสวยหล่อมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกที่น่ารักร้อยแปดพันเก้าความฝันที่เราอยากมีในอนาคตแต่หลายคนลืมคิดไปว่าอนาคตของเราทุกคนก็คือความตายมิใช่เหรอต่อให้เรามีความฝันหรือไปถึงฝันแล้วสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้กลางทางและจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับต่อให้มีแฟนมีลูกมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดไหน สุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากจากของรักเหล่านั้นและเมื่อรู้ว่าอนาคตคือความตายแล้วเราเตรียมพร้อมหรือยังหากความตายมาถึงเราทำใจไว้หรือยังหากต้องพลัดพรากจากของรักทุกสิ่งบนโลกใบนี้และเตรียมพร้อมหรือยังที่จะใช้ชีวิตหลังความตาย คนเราทุกคนประกอบกายและจิตที่ทำให้เราสามารถพูดได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้เหตุที่คนตายไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ก็เพราะว่ามีแต่กายแต่ไม่มีจิตแล้วพลังงานของจิตมีพลังงานมหาศาลมากมีความเร็วกว่าพลังงานเสียงและแสงใดๆในโลกใบนี้และมีลักษณะเฉพาะตัวคือสามารถเกิดดับอยู่ตลอดเวลาที่ความเร็วสูงมากจิตของเราเกิดดับที่ความเร็วประมาณ4ล้านล้านครั้งต่อวินาทีนี่จึงเป็นเหตุผลที่คนเราเมื่อตายปุ๊บจะต้องไปเกิดทันที12 นาทีแรกหลังเสียชีวิตสำคัญมากเพราะจิตจะย้อนอดีตเราทั้งชีวิตตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงตอนตายขณะกำลังย้อนภาพอดีตหากจิตเราไปสะดุดที่ภาพไม่ดีเหตุการณ์ไม่ดีที่เป็นอกุศลเราก็จะไปในที่ไม่ดีทันทีดังนั้นก่อนตายควรจะต้องมีญาติพี่น้องคอยสวดมนต์ให้ฟังใกล้ๆเพื่อเสียงสวดมนต์จะทำให้เราระลึกถึงกรรมดีได้และไปเกิดในที่ดีๆนั่นเองดังนั้นเวลาคนตายปุ๊บจึงไปเกิดได้ทันทีถ้าจิตสุดท้ายตายด้วยความโลภก็จะไปเกิดเป็นเปรตทันทีถ้าตายด้วยความโกรธจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกถ้าตายด้วยความหลงหรือเมาตายก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือตายแล้วไปไหนไม่ได้ก็คือไปเกิดเป็นสัมภเวสี โลกนี้ไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วจากตัวเราเองตราบใดที่ไม่หมดกิเลสเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ขอบคุณครับ